ทุกคนทุกคนเราอยู่ที่แกงใต้พิษณุโลกค่ะแกงใต้นครศรีธรรมราชทุกคนดูสิ อันนี้น้ำพริกผักสดแบบปังๆเยอะๆมากเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะว่ามีอะไรบ้างมีข้าวยำด้วยทุกคน นี่ค่ะนี่นครแท้นะฮะพระธาตุเมืองนครฮะทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะเมืองพระธาตุทองคำทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ผักเหลียงใช่ไหมนี่ลูกเหลียงอันนี้ลูกเหลียงค่ะทุกคนจะเป็นแบบสตอเหมือนถั่วงอกนะฮะ ทุกคน อันนั้นอะไรครับพี่จ๋า
อันนี้ตุ๋นกะหล่ำ
ตุ่นกะหล่ำนะฮะนี่น้ำพริก ทุกคน นี่ค่ะเรามาอีกอันนี้อีกช่องหนึ่งจะมีสองช่องอันนี้เป็นช่องแรกอันนั้นช่องที่สองนะฮะ
ค่ะ
ก็จะได้แบบว่า ให้ชาวโลกได้เห็นทั่วกันนะฮะอย่างลูกเหลียงอย่างเงี้ย บางคนนึกว่าเป็นสตอก็ไม่ใช่นะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนอีกแบบหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนสตอแต่รากมันอร่อยกินกับแกงเผ็ดอร่อยมาก
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า คนพิษณุโลกอ่ะเขาเรียกว่าถั่วงอกหัวโตก็คือมันคล้ายๆกับเม็ดถั่วงอก
เอาใช่เหรอฮะ อ่า
แล้วก็มันก็มีหางออกมาเหมือนกับถั่วงอกเขาเรียกว่าถั่วงอกหัวโต
อ๋อเหรอครับ
ตอนแรกๆที่มาใหม่ๆอ่ะเขาก็บอกว่าเอาผัดเผ็ดถั่วงอกหัวโตพี่ก็ยังงงว่าอะไรคือถั่วงอกหัวโต
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็คือนอเลียงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคั่วกลิ้งไตปลาที่ตอนนี้มีข่าวพี่ได้ยินไหมที่เขาไปจัดอันดับเพราะว่าเขากินไม่เป็น
ไตปลาแห้ง ค่ะ
เขาไปจัดอันดับเขาเสียเลยว่าเป็นอาหารอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละร้านของแท้ถ้าของแท้จะอร่อยนะฮะบางเพราะด้วยความที่ว่าแกงใต้
อ๋อ ค่ะ แต่นี่อร่อยมากที่เนี่ยค่ะใช่ใช่ ที่ร้านทำเองทุกขั้นตอน
เพราะว่าแกงใต้ด้วยความที่มันอร่อยไปหมดบางคนเนี่ยไปแกงไตปลาเองแต่ไม่ได้เป็นคนใต้ไงฮะคุณพี่
ค่ะค่ะ
นะฮะพี่เล็กแล้วทีนี้พอเขาไม่ได้เป็นคนใต้เสร็จเนี่ยเขาก็ไปปรับซะจนไม่ใช่ไตปลาแท้มันก็เลยไม่อร่อย
อ๋อสูตร ใช่ค่ะสูตรก็เลยเพี้ยนไปอะไรประมาณ
แล้ว แล้วบางทีฝรั่งเวลาเขาจัดอันดับอาหารเขามากินแกงใต้ไม่เป็นนะ
ค่ะ
เขาก็จะจัดอันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะไปจัดอันดับพวกอาหารพวกอะไรของเขาไปอะที่เขากินเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแกงใต้นี่โคตรอร่อยทุกอย่างฉันบอกได้เลยว่าคนที่เกิดเป็นคนใต้นะแล้วกิน แกงใต้เป็นนี่ถือว่าโชคดีนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
มันอร่อยจริงๆอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแต่ว่ายอมรับว่ามันอาจจะจัดจ้านตรงนั้นมันต้องคงเอกลักษณ์เอาไว้นิดนึงเดี๋ยวก็ชิน
ทานได้ทุกภาคค่ะ
ต้องชินต้องชินฮะจริงๆแกงเหลืองอย่างเงี้ยจะไปเป็นแกงเหลืองแกงส้มแบบกรุงเทพมันก็ไม่ได้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันต้องเปรี้ยวจัดจ้านเผ็ดนะมันต้องมีความเผ็ดนะแต่ก็อ่ะปรับให้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ให้เสียความเป็นอาหารใต้นะฮะไม่งั้นจะเสียชื่อนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะเสียชื่อว่าเออทำไมแกงใต้ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ น่ากินมาก เนี่ยผักเหลียง เอ๊ะที่ภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีผักอยู่อย่างหนึ่งคล้ายๆผักเหลียงเหมือนกันนะ
อ๋อ
ผมเคยเห็นว่าไม่รู้ชื่ออะไรแต่ไม่อร่อยเท่า
ค่ะค่ะ ไม่อร่อยแต่อันเนี้ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาความหอมความ
ผักเหลียงผักไข่ อ่า
กลิ่นด้วยกลิ่นด้วยอะไรของเขาแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระก็สูงค่ะแล้วก็คนที่เป็นโรคมะเร็งก็สมควรที่จะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า
ได้รับประทานพวกนี้ค่ะมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นผักราชินีทางใต้เลยค่ะใบเหลียง
อ่า เลิศเลย
อันนี้เราเอามาปลูกเองที่บ้านด้วยนะคะนี่คือปลูกเองที่บ้านที่พิจิตรแล้วก็มันก็จะแตกออกมา
โอ้ แสดงว่าอากาศดินได้เลยเนาะเพราะปกติแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ
ก็ได้ค่ะได้ ค่ะ แล้วก็
อืมอันนี้
หลังบ้านเราก็มีผักทางใต้หลายๆอย่างเหมือนกันค่ะที่ปลูกหลังร้านนะคะหลังร้านก็มี
อ๋อ หลังร้านเนี่ยเหรอนะอุ๊ยน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ ก็มีผักทางใต้
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพระธาตุนครนะคะพระธาตุเมืองนครค่ะอันนี้คือรูปของเราเองนะคะซึ่งพี่เขยค่ะ
พระธาตุเมืองนครพระธาตุทองคำศักดิ์สิทธิ์มาก อา
ท่านไพโรจน์ศาลฎีกานะคะนี่เป็นอดีตประธานศาลฎีกาท่านไปประชุมที่ศาลนะคะของเมืองนครเขาก็เลยให้รูปนี้นะคะแก่ท่านมาค่ะ
อา อาแต่พี่อยู่ตรงไหน
ค่ะ พี่เขยก็คือที่ท่าน
พี่ยืนอยู่ตรงไหน
ของพี่ไม่ได้ไปนะคะก็คือเป็นพี่เขยค่ะเขาก็เลยให้ภาพนี้ค่ะกับพี่เขยมาค่ะ
อาโอเคแต่นี่พี่เขยอยู่โอเค อาเป็นมงคล อา
ค่ะท่านประธานศาลฎีกาค่ะท่านไพโรจน์วายุภาค
ศักดิ์สิทธิ์มากพระธาตุเมืองนครเป็นเมืองเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาณาจักรเลยนะครับอาณาจักรศรีวิชัยเลยอะเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles>
สุดยอด สีสันน่ากินมากรู้เปล่าว่าในบรรดาแกงใต้นี่ผมชอบแกงอะไรมากที่สุดพี่ลองทาย
<chuckles>
ให้พี่ทายให้พี่เล็กทาย
อ๋อแกงเหลืองหรือเปล่าคะอ๋อ
ใช่แกงเหลืองเหมือนกับทานง่ายอร่อยแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่ใช่แต่ทุกแกงชอบหมดเลยแต่ว่าโปรดที่สุดคือแกงเหลืองเมื่อก่อนน่ะผมกินแกงไตปลาไม่เป็น
ใช่มันจะอร่อยใช่ค่ะ ทานกับอะไรก็ได้แกง ค่ะ ค่ะใช่ อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าแกงไตปลามันเหมือนกับ มันดูเค็มๆอะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันอร่อยมันเป็นสูตรของเขา
ไตปลาอร่อยแล้วก็ทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ
มีแบบแห้งเนี่ยคนชอบกินกันนะครับผมเพิ่งมาเริ่มชอบกินตอนที่มีข่าวเขาจัดอันดับนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
อาเขาจัดอันดับว่าเป็นอาหารที่ฝรั่งเขาบอกอย่างงั้นอย่างงี้แล้วก็โอ้โฮออกมากินกันใหญ่เลยทีนี้เพราะว่าเราต้องการจะบอกว่าแกงใต้แท้จะขายดีใช่
ค่ะ <chuckles> แล้วก็ขายดีด้วยแกงไตปลา จะขายดี
กินกับขนมจีนก็อร่อย
ค่ะใช่
อา นะครับ อย่างงี้พี่อยู่มาพอสมควรที่พิษณุโลกเนี่ย
ค่ะปีนี้เป็นปีที่9 ค่ะ
จำ จำคำขวัญประจำจังหวัดเขาได้หรือยัง <laughs>
อ๋อ ยังค่ะ
สองอันแรกนี่ผมจะจำได้มากเลยอะไรนะพระพุทธชินราชล้ำเลิศ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แหล่งกำเนิดพระนเรศวรและหลังจากนั้นก็จะเป็นของดีๆของเขาเป็นพวก
ใช่ใช่
อะไรอะ เรือนแพ รั้วเรือนแพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกล้วยตากอะไรของเขาอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หวานฉ่ำกล้วยตากแล้วก็มีน้ำตกถ้ำสวยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สองอันแรกนี่ผมจะจำแม่นมากเพราะว่าพระพุทธชินราชทุกคนจะต้องนึกถึงใช่คู่บ้านคู่เมืองสวยที่สุดด้วยเนี่ยครับทุกคนแล้วร้านนี้มีความเป็นมงคลมากๆเลยอะแสดงให้เห็นถึงว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็สวยที่สุดด้วยค่ะ ค่ะ
เนาะ ทุ
มีตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
เออใช่อันเนี้ยที่สำคัญเลยเข้ามาในร้านนี่นอกจากจะกินอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ย ชีวิตเป็นมงคลออกไปด้วยเออน่ารักมากทุกคนอันเนี้ยที่เราชอบอาจจะตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าผมเองก็จงรักต่อสถาบันเหมือนกันก็เลยทำให้เราได้มาเจอกันไงทุกคนฉะนั้นเนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราทานแล้วค่ะ จะต้องทานนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทานเผื่อนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นหอยใบชะพลูจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็สุดยอดของภาคใต้แกงใต้ที่หาทานยากมาก ทุกอย่างอร่อยหมดแน่นอนฉันขอบอกนะฮะทุกคน อร่อยมาก โชคดีมากเลยนะคนใต้แล้วก็ชาวไทยที่ได้กินอาหารแบบว่าที่อื่นเขาไม่กินกันนะความอร่อยแบบนี้ไงเพราะมันจัดจ้านเกิน ที่เขาจะรับความอร่อยได้ฉะนั้นก็เป็นบุญเป็นกรรมเนาะถึงบอกว่าใครที่มีบุญนะได้กินแกงใต้เนี่ย อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยเป็นบ้าเลยอะทุกคน อร่อยมาก ทุกคนต้องมานะ แกงใต้นครค่ะ ตรงถนนเอกาทศรสจะอยู่ข้างหลังวัดใหญ่ตรงมาเรื่อยๆนะ ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เคี้ยวโดนอันนี้เข้าไป ลูกเหลียงฮะ แต่นี่ผักเหลียงคนละอันกันนะฮะคนละเรื่องละราวกันเลยค่ะแต่อันเนี้ยมันจะมันๆหน่อย อร่อยมาก ถ่ายไม่ถูกเลยทุกคน น้ำพริก เครื่องแกงเขาแบบว่า ฉันจะบ้าตาย ทำเครื่องแกงได้อย่างแบบ อร่อยเมามันมากทุกคนอ่ะป้อน กินผักเข้าไป สุขภาพดีแน่นอน สมุนไพรในเครื่องแกงของเขาก็ เห็นไหมมีความเป็นมะกรูด มีความเป็นสมุนไพรนะฮะ ผักกินแล้วไม่อ้วน ดูเลย ไตปลาแท้ๆทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำ อร่อยมาก ทุกคนเอ๋ย สุดยอด เนี่ยทุกคนด้านหน้า รสมากทุกคนจ๋าถนนเอกาทศรสนะฮะเห็นไหมเห็นป้ายวัดธรรมจักรไหมตรงไปก็จะเป็นวัดใหญ่นะฮะ แล้วตรงไปทางนี้ก็จะเป็นสนามกีฬากลางนะฮะทุกคนรถมากเดี๋ยวเราขอส่งคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไป